โอ้พี่แม็กเอาอีกแล้วอ่ะดูแล้วตัวเองนะปิดการได้ยินนะ
มันกระตุกกระตุก โอ้โหพี่เล่น จี ที เอ อยู่อะไรกันพวกเองซิ่งกันไม่อยู่สักทีนะมันก็ต้องมีพักหูกันบ้างไอจะไปฟังพวกเองพูดได้ทั้งวันยิ่งตอนนี้แบบปิดเทอมกันด้วยโอ้โหหนักเลยใส่กันไม่ยั้งตั้งแต่เช้ายันหกโมงยังไม่เลิกพูดกันอีกมันคืออะไร
เออแต่ผมนะตั้งแต่พี่ไปนี่คือผมเงียบหายไปเลยนะคือผมไม่ซิ่งเลยนะผมอยู่เฉยๆเลย
โอ้ที่พวกเองซิ่งเพราะว่าพี่เปิดหูใช่ไหมพวกเองก็เลยแบบว่าจะซิ่งให้พี่ฟัง
ผมก็ไม่ได้อยากซิ่งด้วยซ้ำแต่บางคนที่พูดแล้วไม่สะดุด
โอ้ไม่สะดุดนะเขาแบบเรียกว่าไหลลื่นมันโฟเกินนะจะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันหกโมงเย็น
มันมันฟัง
<laughs> พูดได้ไงวะพูดว่าพูดไม่หยุดนะ
ฟังแล้วฟัง มันฟังไม่ขึ้นวะพี่มัน
จริงเหรอถ้าพี่ปิดหูเนี่ยก็คือพวกเองก็เงียบกันเลยใช่ไหมเองก็ไม่ค่อยซิ่งกันเหรอ
ไม่ไม่ไม่ส่วนส่วนใหญ่อะถ้าพี่ปิดหูอะมันมันก็จะไปไงแต่บางส่วนคือยังซิ่งอยู่ไงคือไม่แคร์แล้วว่าพี่จะปิดหูหรือพี่จะเปิดหูมันก็ยังซิ่งอยู่ดีอะ
โอ้นึกว่าแบบว่าซิ่งโชว์โชว์พี่เฉย
ส่วนผมรอเจ๊เนยเฉยผมก็เลยปิดผมก็เลยปิดไมค์ไว้ผมผมรอเจ๊เนยเฉย
อ๋อรอเออรอทำไมอ่ะ
ก็รอมาเล่นเกมเนี่ยแต่เจ๊แกหายอะ
เอ้ยทำไมว่างั้นวะ
มันบิดตึงๆอีกแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้ ถ้าเขาไม่กลับมาก็คงทำได้แค่รอต่อไป
วันนี้จะเล่นมอนเบดนะวันนี้ทำไมเขาไม่กลับมาต้องรอด้วยครับทำไมครับ
แอดวันนี้ แอด
ทำไม
แอด
เอ็มแอนด์บี
แอดวันนี้ถ่ายหนังบอ
นั่น Mount and Blade เนี่ยว่าจะเล่น Mount and Blade อยู่นะ
เอ็มแอนด์บี
Mount and Blade เอ็ม แอนด์ บี
แอดแอดถ่ายหนังบอวันนี้เดินดีๆนะ
พี่ไลอยู่ ในช่อง AssMax พี่ไลอยู่ในช่อง AssMax ตอนนี้เพลงเงียบๆหน่อยดิเกรงใจคนดูบ้างเนี่ยโอ้สวัสดีครับคุณดีม
ครับ วัด แอดถ่ายหนังบอแอดวันนี้
อย่าพูดดิโอ้เกรงใจคนดูบ้างนี่พวกเองอ่ะพี่ไลอยู่น้องอู้อะไรกันสิ่งมีมารยาทนะสิ่งอย่างมีมารยาทนะนาวาขอเล่นด้วยมาแล้วนาวาจัดไปเข้าที่ขอมาก่อนนะน้องนะไหนบอกว่า
แอด งั้นผม งั้นผมรอเจ๊เนยอยู่
ตอนนั้นเข้าที่ขอไม่ได้เข้าได้หรือยังโอ้อย่าสิ่งดิน้องโอ้เกรงใจคนดูบ้างดิวะ
บ๊ายบาย
ผมไม่อยากเข้าทำไมวะทำไมไม่เข้าอ่ะน้องนาวามันต้องเข้านะไม่เข้าไม่ได้นะไม่เข้าไม่ได้คุยกับพี่นะเว้ยต้องเข้าที่ขอก่อนอันดับแรกนะครับขี้เกียจขี้เกียจก็ไม่ต้องเข้าหรอกอย่างนั้นอ่ะขี้เกียจก็ไม่ต้องทำอะไรนะเอออุ้ยอะไรวะน่ะ
หนัก
เฮ้ยโอ้โหยี่สิบ donate จากร้อยบีไฟนะมาอีกแล้ว
อุ้ยหนักแล้วอ่ะหนักแล้วอ่ะขี้เกียจหนักแล้วอ่ะอาการขี้เกียจเข้าเนี่ยฮะหนัก
อะไรออกัส อยากเล่นด้วยกันแต่ไม่เข้ามันไม่ได้นะมันเล่นด้วยกันไม่ได้
เออคือคือมึงอยากเล่นแต่มึงไม่เข้าคือมันหมายความว่าจังได
เอออย่าไปว่าเขาเดี๋ยวไม่อยากเข้าก็สิทธิ์ของเขานะ
เออก็เรื่องของเขาเราก็ไปบ่นอะไรเขาไม่ได้มันก็เรื่องของเขาอ่ะ
นะครับใช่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 วันนี้มันกดหัวใจให้ด้วยได้ได้ด้วยเหรอวะกดหัวใจให้คนที่แบบว่า Super Chat เหรอจริงๆ Super Chat มันใส่ข้อความได้เด็แต่ Super Chat มาไม่เขียนอะไรเลย